กากเพชรลงไปค่ะพี่พาเหมือนเค้กมากๆทุกคน สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรสไลม์วันนี้เป็นของน้องแรงและสูตรอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะเมาส์นิดนึงมีน้องเขาคอมเมนต์ว่าดันให้หน่อยสิตัวเองเหมือนใต้คอมเมนต์ใครสักคนเนี่ยนะเพราะว่าอ่านทุกอันใช่ไหมเขาบอกว่าแล้วแต่ดวงแกช่วงเนี้ย <laughs> คือแล้วแต่ดวงก็คล้ายๆแล้วแต่อารมณ์เจ๊พาไหมเจ๊พาอ่านอันไหนสะดุดก็เอาอันนั้นจริงๆนะแล้วแต่ดวงจริงๆวันนี้เรานึกในใจจะแบบหยิบมาจับฉลากเลยดีไหม <laughs> ถ้าทำได้ง่ายขนาดนั้นก็อยากจะทำนะทุกคนโอเคเรามาดูกันเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อนานานะคะวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรสายไหมวิปครีมค่ะถ้ายังไงเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะอ้าวน้ำขุ่นค่ะเก้าน้ำใส โฟมโกนหนวดค่ะมูสจัดแต่งทรงผมบีไนท์ค่ะน้ำเปล่าสีตามใจชอบพี่พาใช้สีฟ้านะคะกากเพชรตามใจชอบพี่พาก็ใช้กากเพชรสีฟ้าเหมือนกันโลชั่นค่ะยาทำสไลม์อื่นก็จะเป็นพวกถ้วยผสมอะไรแบบนี้นะคะพี่พาเตรียมไว้หลายขนาดมากๆเลยดูว่าเยอะใหญ่แค่ไหนนะคะอุปกรณ์มีแค่นี้ที่ไงเราไปลงทำกันเลยมาค่ะเรามาถึงถ้วยแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำขุ่นลงไป สิบช้อนโต๊ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ก็ใส่กาวน้ำใสห้าช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใส่โลชั่นห้าช้อนชาค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โลชั่นเหลวมากเลยอากาศร้อนเนาะ น้องบอกคนเขาให้เข้ากันค่ะอันนี้ยังไม่ได้ใส่สีใส่อะไรเลยนะทุกคนดู ว้าวอันนี้ค่ะทุกคนอันนี้ส่วนผสมของกาวนะคะจะมีทั้งหมดสามถ้วยเนาะน้องบอกให้พักทิ้งไว้ค่ะมาทำถ้วยต่อไปนะจ๊ะ อันนี้สำหรับทำน้ำยานะคะใช้ถ้วยเล็กค่ะอุ้ยทำไมมีสีเขียว ใต้ถ้วยนี้มีสีเขียวเหรอ <laughs> สีเขียวติดมือเฉยเลยใส่บีไนท์ห้าช้อนโต๊ะค่ะบีไนท์ห้าช้อนโต๊ะนะคะ
หนึ่ง สองบีบแล้วกันสาม สี่ ห้า
เดี๋ยวเอาออกนะคะ บีไนท์ห้าช้อนโต๊ะใส่น้ำยาทำสไลม์ยี่สิบช้อนค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ล้นไหมพี่ผา ล้นนะเนี่ยล้นหน่อยๆนะจ๊ะ ล้นอยู่เด้อ เด้อเด้อ เด้อนางเด้อ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ พักทิ้งไว้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำตัวฟูฟอดกันนะคะ นั่นคือถ้วยใหญ่สุดเลยอ่ะถ้วยใหญ่โอ้ถ้วยใหญ่แบบมองไม่เห็นเลยจ้ะเจ๊พานี่คือใหญ่มากนะคะ ถ้วยใหญ่ใส่บีไนท์ลงไปนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ใส่น้ำลงไปหนึ่งถ้วยตวงคือแปดออนเห็นไหมน้องแบบฟังที่พี่พาพูดว่าถ้วยตวงมันมีหลายขนาดบอกเลยว่าแปดออนนะคะทุกคนนี่ค่ะจืบลงไปเลยจ้าตีจนเป็นฟองค่ะ นี่ค่ะทุกคนน้องบอกว่าให้ตีไปจนกว่าจะหมดน้ำนะน้ำมันจะอยู่ใต้ล่างนะต้องสังเกตค่ะนี่มันจะอยู่ใต้ล่าง ตีไปเรื่อยๆ ฟองมันก็จะขึ้นเรื่อยๆน้ำมันก็จะค่อยๆยุบลงค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้เยอะมากค่ะทุกคนน้องบอกว่าให้เทกาวนะคะที่เราผสมไว้ลงไปเลยค่ะ เทลงไปในถ้วยนี้เลยนะคะ
Okay.
ทุกคนพอเราใส่กาวลงไปแล้วเราก็คนเลยค่ะคนเขาให้เข้ากันนี่กาวกับฟองเข้ากันแล้วสวยมากน้องบอกว่าให้ใส่สีตอนนี้เลยนะคะพี่พาจะใส่สีฟ้าไปปลื้ดนึงเลยค่ะเพื่อให้ฟ้ามากๆปลื้ดอย่างนี้เลยนะคนอีกทีหนึ่งว้าวสีสวยมากเห็นไหมทุกคนเหมือนสายไหมยัง เหมือนนะเนี่ยเหมือนสายไหมฟูๆเลยจริงๆนะคะนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะโฟมกับกาวเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหม มันจะเป็นฟูมากๆคือตอนนี้เราได้สลามแบบใหญ่เกือบสิบโลมาเลยอะทุกคนคิดดูดิแต่ยังไม่ถึงนะเพราะว่าถ้าสิบโลต้องท่วมถ้วยนี้นี่ยังเหลืออีกเยอะเลย แบบนี้เสร็จใช่ไหมน้องบอกว่าให้ใส่น้ำยาทำสลามที่เราผสมไว้ใส่ลงไปเรื่อยๆถ้ายังไม่เป็นสลามก็หาใส่เพิ่มได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่พาก็จะใส่แล้วก็คนไปอย่างนี้นะ จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนเห็นปะ หูถือว่าได้ชิ้นใหญ่มากเลยทุกคนดู หนืดมากหนืดมากๆ แต่นะจุดนี้พี่พาคิดว่าน้ำยาอ่อนเกินไปค่ะเพราะว่าเราใส่ทั้งน้ำทั้งโฟมอะไรเงี้ยอ๋อต้องมีโฟมด้วยเอาลืมโฟม เจ๊พาลืมโฟม ใส่โฟมก่อนหนวดอีกห้าปื๊ด ต้องใส่โฟมไว้อีกมันจะยิ่งทำให้สลามจับตัวเป็นก้อนได้ง่ายขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า เห็นปะ ต่อด้วยอันนี้เลยหมูจัดแต่งอีกห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า เห็นปะฟูมากกีดีลงไปอีกห้าค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นไง ตอนนี้คือฟูแบบไม่ต้องพูดถึงอะค่ะเจ๊พาฟูมากอะค่ะแม่ขา แม่ขานะจุดๆนี้แม่ขา นี่ เราก็นี่อย่างนี้เลยยืด ไหมยืดมากเลยต่อจากนี้ไปนะคะพี่พาจะใช้บอแลกช่วยนะคะให้เขาจับตัวเป็นก้อนค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าได้ก้อนใหญ่วิสบึ้มขนาดไหน เราได้มาแล้วค่ะทุกคนนี่ยืดมากใหญ่มาก งุบหงิบงุบหงิบเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ถ้วยให้เขาเล็กลงแล้วก็โรยกากเพชรเล่นกันทาดาเราก็ได้สายไหมวิปครีมมาแล้วนะคะให้ชัวร์ก็คือโรยกากเพชรลงไปค่ะพี่พาเหมือนเค้กมากๆทุกคนเหมือนเขาเป็นเค้กก้อนใหญ่เลยอะนะโอ้โรยกากเพชรสวยมากเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะดูอยากจะจิ้มมากๆสวยมากๆจริงๆค่ะทุกคนดูนะคะ จิ้มหมู คือป้าพาตั้งใจทำให้เขาล้นถ้วยค่ะมันจะได้เหมือนแบบเป็นเค้กเห็นปะ ดูดีมากค่ะแล้วก็ได้สลามก้อนใหญ่มากๆค่ะทุกคน เทลงมาเลยเห็นปะโอ้ แล้วบีบฟินมากถ้าทิ้งเอาไว้นะคะเขาจะเป็นไอซ์เบิร์กเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าพาจะใส่ถ้วยทิ้งเอาไว้เป็นไอซ์เบิร์กเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาเล่น เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วก็บีบให้ฟังเบาๆสักสามนาทีอะไรเงี้ยให้ผ่อนคลายนะคะอันนี้คือเป็นไอซ์เบิร์กดีมากๆเลยค่ะ นี่แล้วก็ใส่โฟมลงไปแบบโรยหน้าเขาสักหน่อยนึงนี่คือใช่เลยนะคะใช่เลยค่ะดูกากเพชรก็รวมๆเลยค่ะทุกคนสวยมาก พี่พาให้คะแนนน้องนานาสิบคะแนนเต็มค่ะ อันนี้คงจะเป็นคนละนานานะเพราะว่าพี่พาจำ ไอ ดี นานาได้นะอันนี้คนละนานานะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยแล้วถ้าไงเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันเลยค่ะวันนี้นานาถามอะไรป้าพากันบ้างตามดูกันเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนใหญ่วิสบึ้มมากๆนะคะ เป็นมากเลยนะคะสมแล้วนะคะสมชื่อจริงๆนะมันเป็นมันเป็นแบบสายไหมแล้วก็มันมีความวิปครีมจริงๆด้วยนะคะแล้วมาถึงคำถามแรกของน้องกันเลยค่ะน้องถามว่าพี่พาชอบคู่จิ้นวายคู่ไหนที่สุดคะอยากจะบอกว่าไม่เคยดูตัวแต่ว่าเพื่อนสนิทป้าพาแบบสนิทมากมีอยู่คนเดียวอ่ะชอบมากคือเขาถึงกับเปิดเพจรีวิวเลยนะเดี๋ยวขึ้นเพจเขาให้ดูตรงนี้นี่คือเพื่อนสนิทเลยตั้งแต่เด็กคืออยู่อนุบาลมาด้วยกันเลยอ่ะเนี่ยเขารีวิวอ่าหนังสืออะไรพวกเนี้ยลองเข้าไปฟังได้ส่วนตัวนี่ไม่ไม่รู้จักเลยแต่ว่าบอกเขาแล้วว่าขอสักเรื่องสองเรื่องสิเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะแบบจิ้นมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็แนะนำมาแล้วล่ะเดี๋ยวจะไปลองดูนะคะรู้จักแต่ไม่เคยดูเลยค่ะทุกคนคำถามที่สองนะคะพี่พาอายุเท่าไหร่คะ นี่นะคะเพิ่งผ่านวันเกิด Papapha มาเองเมื่อวานนี้เองค่ะ ทุกคนสุขสันต์วันเกิดพี่พาใต้คลิปนี้ได้นะคะถ้าใครไม่มีแชร์สูตรสลามเนาะพี่พาเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาเนาะอายุเต็มสามสิบหกแล้วค่ะปีนี้แล้วมาถึงคำถามสุดท้ายกันบ้างนะคะพี่พาคิดยังไงกับโควิดรอบนี้คะฝากดันกันหน่อยนะคะอืม อยากจะบอกว่าโควิดรอบที่สามเนี่ยรุนแรงกว่าทุกรอบเลยเหมือนกับว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ติดกันง่ายดายกว่ารอบที่แล้วแต่ Papapha ก็ได้ยินแล้วว่าเขามีฉีดวัคซีนโควิดเดี๋ยว Papapha ก็คิดว่าอาจจะพาทั้งครอบครัวไปฉีดเนาะเพราะน่ากลัวจริงๆทุกคนเหมือนเราไปนั่งกินด้วยกันวงเดียวกันเนี่ย คนเนี้ย ติดและอีกคนกลับบ้านไปพ่อแม่เขาติดติดยาวอะนึกออกไหมสมมติครอบครัวพ่อแม่เขาขายของชำ เขาขายคนไปอีกก็ติดติดติดคือแบบติดเร็วมากแล้วก็แล้วก็ไม่มีเตียงเลยอะขนาดมีเงินยังแบบไม่ได้เลยนะช่วงเนี้ยคือเตียงเต็มถึงจะเป็นเอกชนรัฐบาลไม่มีเลยนะคะก็ฝากทุกคนการอย่าตกนะคะก็พยายามอยู่บ้านเนาะตอนนี้นะคะแถวบ้าน Papapha ตลาดก็ปิดแล้วพ่นยาแล้วค่ะทุกคนน่ากลัวจริงๆนะคะใส่แมสทุกครั้งล้างมือบ่อยๆเนาะโอเคถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ